อายุ 53 ปี จำใจขายบ้านหรู100 ล้าน เปิดชีวิตเมฆวินัยหลังทำงานวงการไม่ได้พาภรรยากลับอยู่กระบี่ คลิปนี้เมฆวินัยพูดว่าผมมีบ้านที่พัทยา เป็นบ้านพ่อบุญธรรมผมเองอยู่ในพระตำหนักซอย 5 บ้านหลังนี้ ประมาณไร่ครึ่ง เป็นบ้านโครงสร้างจากเยอรมัน ขายราคา100 ล้านพร้อมที่ดิน ใครสนใจทักมาได้ ห่างจากพระตำหนักประมาณ 100 เมตร บ้านหลังนี้บอกเลยว่าโครงสร้างดีมาก มีสระว่ายน้ำ มีห้องนอน 7-8 ห้อง ห้องน้ำ 13 ห้อง จอดรถได้ประมาณ 6-7 คัน เป็นบ้านคนเยอรมัน ใครสนใจทักมาได้ครับ ก่อนพาเดินชมบ้านที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงาม ทั้งห้องทานข้าว เคาน์เตอร์ทำอาหาร ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น รวมถึงลานจอดรถที่จอดได้ 6-8 คัน สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ตัวบ้านเป็นสีขาว บรรยากาศของบ้านดูร่มรื่น สวยน่าอยู่มาก เชื่อได้ว่าหลายๆท่านก็คงจะรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ เมฆวินัยไกรบุตรที่มีผลงานในวงการบันเทิงมาไม่น้อยเลย ก่อนหน้านี้ใครที่ได้ติดตามข่าวก็คงจะทราบกันดีว่า เมฆวินัยไกรบุตรกลับมาคราวนี้ ได้ช่วยถางหญ้าเก็บขยะทำความสะอาดข้างทางถนนในหมู่บ้าน เขาลูกนกอ่าวลึก จังหวัดกระบี่ กิจกรรมวันสำคัญชาวบ้านช่วยกันอย่างดี เป็นภาพที่น่ารักมากของคนชุมชนดีใจมาก ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องทุกคนครับ แม่วินัยไกรบุตรน้ำตาคลอ หลังลูกชายก้มกราบขออโหสิกรรมในวันเกิด โดยงานนี้ แม่วินัยก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้วันเกิดลูกขออโหสิกรรมแม่นะครับ พร้อมกับก้มกราบและล้างเท้าให้แม่ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นของภรรยา และลูกๆ วินัยไกรบุตรนั้นก็ใจสู้ แม้ไม่สามารถทำงานในวงการได้แล้วนั้น ใจสู้ไม่อยู่เฉยๆ ไม่งอมืองอเท้า โพสต์ขายคางกุ้งทอด หารายได้เสริม หาเลี้ยงครอบครัว โดยเขานั้นได้โพสต์อินสตาแกรมและระบุข้อความว่า คางกุ้งและพริกทอดไกรบุตรมาแล้วครับ 370 บาท ครึ่งกิโลกรัมครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง บอกได้คำเดียวว่า เป็นคนเก่งมากจริงๆ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณวินัยไกรบุตรด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพของพี่ดีขึ้นในเร็ววันนี้ และสิ่งที่คุณวินัยไกรบุตรที่ได้พบเจอในตอนนี้นั้นมีเพียง 1 ใน 400,000 คนเท่านั้น ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเมฆ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะครับ